สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ bitcoinaec.com นะครับ ก็หลังจากคลิป ที่เป็นคลิป อธิบายเกี่ยวกับการสมัคร ใช้งาน bitcoinaec.com นะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เรา verify นะครับ ตอนนี้ก็ เรา verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ status จะขึ้นว่า verify นะครับ ก็จะมีสิทธิในการ ฝากครับผมแล้วก็ถอนนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ อธิบาย ในการฝากเงินเข้าเว็บไซต์ bitcoinaec.com นะครับ วิธีการฝากเงินเข้าอย่างไรนะครับ ก็ เราจะฝากเป็นเงินบาทนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีฝากเป็นเงินบาทก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับเริ่มเลยนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่deposit นะครับ deposit ในส่วนของเงินบาทนะครับ ว่าเราต้องการ เงินเท่าไหร่นะครับ ว่าเราจะฝากเท่าไหร่ เช่น เราจะฝาก 500 นะครับ ก็ใส่ไป 500 นะครับ ชื่อของเรานะครับ ชื่อเราเนี่ยควรที่จะให้เป็นชื่อจริง ซึ่งจะให้ ตรงกันกับบัตรประชาชนที่คุณ verify มานะครับ ตรงนี้ผมจะจำลองนะครับ แต่ชื่อตรงเนี้ยควรที่จะเป็นชื่อจริงของเราที่มันตรงกับบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า เราต้องการฝาก 500 นะครับ ชื่อของเรานะครับ ชื่อนามสกุล total นะครับที่คุณจะต้องโอน มายังบัญชีนะครับ บัญชีจะอยู่ด้านล่างนะครับ บัญชีพวกนี้นะฮะแล้วก็ โอนเสร็จแล้วเนี่ยฮะให้ส่ง SMS มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทางเรารู้นะครับว่ามีใคร ฝากเข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มความเร็วในการ ฝากเงินเข้ามาในเว็บไซต์ BitcoinAEC นะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เรา กดตามนี้เลยนะครับ กรอกตามนี้ใส่ ตามต้องการที่เราจะฝากมานะครับ ก็เสร็จแล้วให้เรา submit นะครับ กด submit เข้าไปนะฮะ จากนั้นให้เราเข้าไปเช็ค ในอีเมลอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นอีเมลที่ approve นะครับ ที่ verify ผ่านแล้วนะครับก็จะมีเมลเข้ามานะครับ ฮะ ก็จะมีครับผมว่าให้เรานะครับ โอนเงิน total ครับยอดจริงฮะ505 บาทนะครับ เข้าบัญชีนะครับจะเป็นกสิกรก็ได้หรือว่ากรุงเทพก็ได้นะครับ หลังจากโอนแล้วเนี่ยให้เรานะครับส่ง SMS เข้ามานะครับ ก็ status ของเรานะครับพอเราโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับรอทางเว็บไซต์ confirm เพื่อที่จะเติม cash ให้กับคุณนะครับเติมยอดให้กับคุณนะครับเนี่ยฮะจะเป็นการรอนะครับ โอเคในส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็นการ เติมเงินเข้าBitcoinAEC นะครับเป็นการฝากเงินเข้ามานะครับในส่วนของเงินบาทนะครับโอเค ถ้าหลังจาก ฝากเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ก็ รอนะครับ ประมาณ อาจจะ15นาทีหรือว่าเร็วกว่านั้นช้าสุดอาจจะเป็น2ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าหลังจาก เราฝากเสร็จแล้วเนี่ยทางระบบ ก็จะแอดแต้มให้กับคุณนะครับตรงนี้จะขึ้น500นะครับ หลังจากนั้นคุณสามารถเอาเงินตรงนี้ ไปเทรด Bitcoin ได้นะครับหรือว่าซื้อ Bitcoin เก็บไว้ก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการฝากเงินเข้าในเว็บไซต์ BitcoinAEC นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับ ว่าเราฝากเงิน เข้ามาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราฝากเงินสำเร็จแล้วเนี่ยทางเว็บไซต์ confirm ให้กับเราแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มยอดให้กับเรา เข้ามาอยู่ใน กระเป๋าของเราเรียบร้อยนะฮะตรงนี้ฮะ ก็จะไม่มีตรงนี้นะฮะ ให้เราไปดูในส่วนของ history นะฮะhistory ก็จะมีการบอกว่าบวก เราเพิ่มมา500บาทนะครับ เพิ่มเงินในเวลานะฮะ จะมี history นะฮะ จากนั้นเราก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าของเรา เรียบร้อยนะครับโอเคครับโอเคครับผมก็ คลิปนี้จะเป็นการฝาก เงินเข้ามาในเว็บไซต์ bitcoinaec.com นะครับด้วยเงินบาทนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ